แม่นกกลับมาให้ความอบอุ่น ลูกนกแล้วนะคะ หลังจากที่ไปหาอาหารเห็นไหมคะ ลูกนกเขาก็จะอยู่กับอกอุ่นๆของแม่เขานะคะ ขนปุยปุยอยู่ใต้ขนปุยปุยของแม่เขานะคะ นี่แม่นกกลับมาหาลูกนกแล้วนะคะ ธรรมชาตินกเขาค่ะ มีให้ดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เขาจะไม่ปล่อยให้นกอยู่นานเนาะก็กลัวงูกลัวอะไรมากินนะคะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวฝากทำคลิปดีๆให้อีกทีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ค่ะ ธรรมชาติของนกจนกว่านกเขาจะบินไปนะคะ ก็จะเหลือแต่รังล้างๆกับขี้นกนะคะแล้วเราก็ค่อยทำความสะอาดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจให้เราด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ